โคตรอภิมหากาพย์เอลซู
ฝันดีครับน้อง
แค่เริ่มเกมมากูตายคาป้อมเลย
อ้าว
ผมรู้สึกว่าการตั้ง scope ของผมมันไม่ตรงหรือศูนย์เล็งมันเบี้ยวยังไงก็ไม่รู้เดินยิงแม่งเลยดีกว่ามาสิวะ
ฟิว ขาหัว เฮ้ยเดี๋ยวอะไรแป๊บๆปะ
เดี๋ยวนี้มึงกล้าข้ามถิ่นแบบลอยหน้าลอยตาขนาดนี้เลยเหรอตายซะ <laughs> อิลูเมียฝันดีครับน้องปิ้วรู้สึกว่าลาวิวมันจะลอยหน้าลอยตาในถิ่นของเอลสู่เกินไปแล้วนี่ไง
อย่า อย่า
นี่ไง
เจ็บแล้วเกินโอ้แม่เจ้าเอลสูเดินยิง
ผมใช้ฮาคิสังเกตเห็นแมงวันที่เกาะอยู่บนไหล่อิลูเมียผมจึงตัดสินใจยิง
อย่า อย่าเด้อ
อิลูเมียตายแมงวันรอด
อ้าวเอ้ย
ผมเห็นเพื่อนผมกำลังยืนบวกกับโอเมนอยู่ด้วยความที่ว่าผมเป็นคนใจดีผมเลยเข้าไปห้าม
อย่าอย่า
โดยการฆ่าโอเมนทิ้ง
เกรงใจเกรงใจ
มันมาทำหอกอะไรวะเนี่ยบางครั้งผมก็เกิดอาการสับสนคิดว่าปืนที่ตัวผมถืออยู่นั่นคือ
เฮ้ยเพื่อน
AK โอ้มันเดินบรรจงยิงเลยเว้ยจะไปไหนแกลกเอ๊ะจะไปไหนขอปิดฉากเท่ๆหน่อยสิอันติปิดฉากอ้าวไม่โดน
ปล่อยกูไป อ้าวกูรอดแวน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 เอลซู
มันมาทำบ้าอะไรวะเนี่ยเนื่องจากตัวผมเป็น carry ขอเดินยิงหน่อยก็ยิงยิง
โอ้ no
คันคัน
ไปละ
คันมันเสี้ยนปืนเหลือเกิน ซูมทำไมวะกูมี skill ซูมด้วยเหรอ
อ้าวแวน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 ฟิว
ลืม skill แล้วหนึ่ง
คิง
อะไรของมันอีกวะเนี่ยศึกครานี้เป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ผมขอซูมอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆโอ้ยแม่งเอ้ยไม่ทันใจกูไปแล้วมึงมานี่ไอ้
บวกบวกบวกเพื่อนบวก ชิงจับจ่อ ฟิว
ใครต่อนี่กูมาแล้วกูไปใจ
เจ็บแล้วเกิน มันมาแล้ว
ใจใจใจเข้าไป
ฟิว แมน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 ฟุบฟิบ แข็งตัว ล่ะ
กูยอมใจมึงแล้วเพนจบเกมแล้วขอเท่หน่อยละกันนะ <laughs> แล้วก็ชนะแบบ easy
เอลซูมันเดินยิงเป็นปืนอาก้าเลยเว้ย
เห็นมันบอกว่ามันลืมไปเลยว่ามี skill ซูมและก็ MVP แบบหล่อเท่ ฝันดีครับน้อง <laughs> เกมนี้กูซูมถึง3 ครั้งหรือยังวะเนี่ย
ไม่รู้กูเป็นนก